สวัสดีค่ะ วันนี้ไปไหนไปกิน พามาที่ร้าน Little House Cafe นะคะ อยู่ใกล้กับสี่แยกศาลากลางใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ร้านติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศภายในร้านเนี่ยเหมาะกับการมานั่งพักผ่อนมากๆค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ สำหรับร้านนี้เนี่ยมีเมนูทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยนะคะ บอกเลยว่าวันเนี้ยแอดตั้งใจมาตามบลูเบอร์รี่ชีสพายเลยค่ะ นี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าฟินมาก นอกจากบลูเบอร์รี่ชีสพายแล้วเนี่ยยังมีชีสหน้าไหม้นะคะ บราวนี่ค่ะ เค้กหน้าส้มแบบนี้นะคะ น่าทานทุกเมนูเลยค่ะ มาแล้วค่ะบลูเบอร์รี่ชีสพายของเราบอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายชีสพายเนี่ยต้องร้านนี้เลยค่ะ เข้มข้นรสชาติกลมกล่อมมากๆค่ะ มาต่อที่ถาดยักษ์นี้เลยนะคะ สเต็กเซตค่ะ เลือกสเต็กได้ถึง ห้า ชิ้น ห้า เมนูเลยนะคะ เครื่องเคียงมาพร้อมกับนักเก็ตไส้กรอกขนมปังเนยกระเทียมค่ะ แล้วก็เป็นสลัดผักออร์แกนิกนะคะ บอกเลยว่าถ้ามากับแก๊งเพื่อนเนี่ย เซตนี้คือฟินแน่นอน บอกเลยว่าเมนูของเขาเยอะมากจริงๆค่ะ มาดูกันค่ะ สปาเกตตี้ ผักโขมอบชีสนะคะ ให้ชีสมาเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นข้าวแกงกะหรี่กุ้งเทมปุระแบบนี้นะคะ ถูกใจเด็กๆมากเลยค่ะ สายของทอดต้องไม่พลาดค่ะ ปอเปี๊ยะทอดค่ะ จัดจานมาน่ารักมาก น่าทานมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นกุ้งเทมปุระทอดนะคะ เสิร์ฟมาร้อนๆเลยค่ะ เครื่องดื่มก็มีให้เลือกเยอะเช่นกันนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นโอริโอปั่น แล้วก็นมสดคาราเมลนะคะ ทานคู่กับบราวนี่เนี่ยเข้ากันมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆมาฝากกันนะคะ ไปดูรูปกันเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไปไหนไปกินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ